ค่าระดับ ความสูงจาก พื้น ถึงหัว RTK ที่อยู่บนหลังคา ความต่างตอนนี้ 2.11 เมตรนะครับ ถ้าเราเช็ค2ค่าเมื่อกี้กับ ที่ตั้งอยู่ข้างล่างได้ค่าเท่าไหร่นะ ต่างกันไม่เกิน5เซน
เมื่อกี้เซนเดียวครับ
เซนเดียว
54 กับ 55
2.5455 พอได้ค่าอีกสักพักเดี๋ยวไปปรับอีกทีในรายละเอียด ตัวนี้เซนหนึ่งเรารับไปก่อน นะ เดี๋ยวไปวัดอีกทีหนึ่งให้มัน accuracy อ่ะ ถ้าบล็อกตรงนี้ผมเดาว่า น้ำมาเยอะแล้วมันระบายไม่ทันบล็อกเล็กไปแล้วนี่ก็ล้น
ใช่ ใช่ครับใช่
หมายถึงมีบล็อกแล้วมันขาดใช่ไหมแต่บล็อกยังอยู่
นั่นแหละ บล็อกยังอยู่
ล้นประมาณ
พ้นขึ้นมานี้ระดับนี้
นานไหมครับนานไหม
นานครับ
กี่วัน
โอ้ไม่มันเร็ว
ปีไหนนะครับ
ประเภทน้ำมันไหลเร็วมาตั้ง 3-4 ชั่วโมง
ชั่วโมง 3 4 3 ชั่วโมง
ครับ เพราะตอนนั้นมันในทางเทศบาลแล้วก็ไม่ได้เปิด
ปี 2561ป่ะครับ ปีกี่ปีใช่ไหม
นับประมาณนั้นนะครับ
เดือน ประมาณเดือน
มันช่วง ฤดูฝนเนี่ยพอดี
ประมาณตุลาพฤศจิกาแล้งไหมครับ
บทแล้งก็แล้งน้ำก็แห้งไปแล้ว
ใช้น้ำจากไหนปกติ
น้ำบนเขาเนี่ยแหละมันจะมีไอ้
น้ำตก
ประปาอยู่
ป้าอยู่
ครับแต่ก็ใช้น้ำบาดาล นะบนหน้าแล้งผมก็เลยนั่นแหละต้องขุดบ่อสำรองเมื่อตอน
นี่
ช่วงฤดูฝนนะฝนมันจะเยอะ ใช่ไหมครับพอฝนเยอะเนี่ยถึงไอ้
ฝนเยอะจริง
ลำคลองที่ผ่านมันเล็ก
ครับ
ใช่ไหมครับ มันเล็กก็มันขยายมันกว้างออก ขุดลอกแล้วใหม่แล้วก็ทำฝายน้ำล้น
ครับ เห็นถนนมันขาดก็เลยว่าน้ำมันน่าจะท่วม
ท่วมครับ
ถึงตรงไหนเวลาท่วม
ก็ขึ้นมาบนถนนนี้เลย
ถึงท่อนี้ไหม
ครั้งแรกที่ว่าปีนั้นที่ท่วมก็คือขึ้นมาถึงเนี่ยไอ้ตู้ไฟตรงนี้เลย
ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนี่
ครับเมื่อเดือนที่แล้ว
เมื่อกันยายเหรอ
ครับ
ท่วมถึงไหนฮะ
ถึงเนี่ยประมาณที่เขาทำถนนไว้เนี่ยซึ่งรอยต่อเนี่ยครับ
อ๋อรอยจากถนนเนี่ยเหรอ
ผมเข้าบ้านไม่ได้เลยวันนั้น
แล้วท่วมกี่เท่าไหร่นาน
ประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำมันแค่ระบายไม่ทันนะครับ
แล้วพอแล้งอ่ะ
พอเลี้ยงไม่มีน้ำเลย
ปีที่แล้วเนี่ยแล้งหนักแล้งมากน้ำปกติน้ำในคลองเนี่ยน้ำจะไหลผ่านแบบถึงมีนิดนึงก็ไหลผ่านแต่ปีที่แล้วอะแบบไม่มีน้ำ
7 เดือน
ไม่มีน้ำไหลเลย
เลยไม่มีน้ำไหลเลย
ปีที่แล้วฝนทิ้งช่วงด้วยนาน
โอเค ปีที่แล้วนะ
ปีนี้ปี 63เนี่ย
ปีนี้ก็ท่วมปีนี้ก็ท่วมไอ้ทิ้งช่วงเหมือนกัน
ตอนต้นปีฝนมันทิ้งช่วง
ใช่
เวรคืนมันต้องอยู่ที่ความพอใจ
ผมว่าควรซื้อตรงนี้เพราะว่าของเดิมเนี่ยที่ไปคิดซื้อตรงนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่า
มันมีแปลงระยะ
แล้ว ระบบมันไม่เชื่อมกันของเดิมเขาใช้วิธีเจาะจากคลองเข้าไปเลย
อ๋อเห็น ฝรั่งมาทำไว้ท่อเดียวครับตอนหลังไม่พอ
ไม่พอ
แล้วตรงนี้ที่ท่วมครับรูปนี้
แต่ถ้าดูในตรงนี้อยู่ตรงไหน
ที่เคยท่วม
ก็คือน้ำมันมาเยอะมาก
ตรงนี้เลย ในนี้ของปีนี้นะครับของปี61เนี่ยอยู่ที่กล่องไฟครับ
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
ถนนวัดพระทองเนี่ยท่วมประมาณนี้รูปที่เห็น ประมาณรูปนี้ครับ ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาให้เห็น
ทำไงมันต้องมาเอาคนมา
ครับ ไปเช็คน้ำเช็คอะไรอีกทีแล้วก็ไล่ขึ้นมา
พี่สมจะว่าไง 9 30 เซน
ตัวบางแนวดำนี่จะไม่เอาน้ำตัวนี้ไปใช้เพื่อการผลิตเพื่อการอุปโภคเพื่อการประปาหรืออื่นก็ตามที่จะมีใช่ไหมฮะ พอผ่านช่วงฝนไปแล้ว อันนี้เราก็รักษาระดับน้ำในคลองถลางเนี่ยคลองนี้ไว้ เราก็จะใช้น้ำจากบางแนวดำเนี่ย 7.2 ล้าน แล้วเรามีแผนที่จะทำให้ถึง 8.5 ล้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในช่วงแล้ง
ไม่ได้ใช้น้ำนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้น้ำ
ช่วงแล้งก็จะมีน้ำตรง
เหมือนกับเป็น แหล่งน้ำช่วงฤดูแล้ง
เป็นที่พักน้ำ
คือ เจ้าของพื้นที่นะคือหนึ่งเห็นด้วยตอนช่วงน้ำหลากเนี่ยเราไปยืนดูน้ำกัน
เนี่ยประมาณนี้เลย
เยอะกว่านี้อีกที่เราถ่ายไว้นะยังบอกว่าเราเสียดายน้ำที่ทิ้งลงทะเล ทำไมเราไม่สูบน้ำนี้ไปใช้ เป็นต้นทุนเอาไว้
ถูก
ที่เราคิดไว้ก็คือว่าแน่นอนมันต้อง
ณวันนี้นะค่าที่ดินยังไม่สูง ครับยังคุยได้5 ถึง 6 ล้านบาทตอนนี้แต่ถ้าเกิดท่านทำ12 ไอ้12 ไร่เนี่ยเกิด จะขยายเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะละ5 ถึง 6ใช่ไหมอ่ะแต่ตอนนี้ผมการันตีกับท่านได้เลยว่า5 ถึง 6 ล้านบาทใน100 กว่าไร่เนี่ยตรงนี้ยังได้อยู่ไงครับ คือคิดว่าทำแล้วมันก็ให้สมบูรณ์แบบเลยเป็นโครงการที่ว่าตรงเนี้ย บรรเทาความเดือดร้อนของ ชาวอำเภอถลางได้ทั้งหมด
ไอ้ตัวเนี้ยถ้าจะทำ12 ไร่มีเงินถือว่าระยะที่1โครงการเรามี เงินจำกัดเราก็ทำ12 ไร่ไปก่อนเอาให้มันจบก่อนพอโครงการที่2เราได้อีก80 ไร่หรือ100 ไร่แล้วแต่เราก็มาทำขุดแก้มลิง โอบรอบข้างกันอีกทีก็ว่าไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น งบประมาณเนี่ยมันไม่สามารถจะมาลงทำปีเดียวได้หมดนะครับอาจจะเป็นปี2 3 4นะครับ